หวีไงเธอ แล้วซื้อในเซเว่นอ่ะ ก็ลืมว่า เอ้ย เซเว่นมันก็มี แต่พอดีเห็นมอสกินอ่ะ อยากกินกล้วยมาหลายวันแล้ว จริง จริง
เอามาจากบ้านฉันเหรอ
ใช่
คือเธอเดินเข้าไปในครัวไปหาของกินก่อนว่างั้นเหรอเมื่อกี้ สวัสดีครับทุกคน ตื่นไปเนาะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มื้อนี้กับพาได้ไปถิ่มแขวซุมื้อ ธนาคารได้โอนเงินจำนวน 2,700,000 โอนบ้านวันนี้ วันนี้ฉันโอนบ้าน ฉันขายหมดแล้ว ออฟฟิศก็ย้ายออก เอามาขายหมดค่ะ เหลือบ้านแฝดคู่เดียว คู่สุดท้ายได้ว่าจะเป็นทำเป็นออฟฟิศ ทำเป็นออฟฟิศนั่นแหละ สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังจะไปรับหมอกรวินนะครับ หมอกรวินมาจากกรุงเทพนะครับ เปลี่ยนไฟลต์มาด่วนเลย เพื่อที่จะไปล่องแพกับอีสานนครศิลป์นะครับ เดี๋ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ตามไปนะครับ ติดเราสิไปแล้วมื้อเปิดกับมื้อปิดฤดูกาลพี่น้อง น้องข่อย มาแล้วไปดอกกันยากเนาะสู แต่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็มีส่วนผลักดันในเรื่องของสปอนเซอร์มากเลยนะ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตเขานะ น้องคนละเกษตรพิสัย แล้วก็ฝากขอบคุณด้วยนะทุกคน ใครที่มาขอนแก่นนะ ไก่หมุนละมุนลิ้นนะ เป็นสปอนเซอร์สุปีสุปี ให้ไก่มื้อละ ให้ปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาลก็เอามาให้ 100 200 ตัวพี่น้อง เงินมันหน่อยๆ เด้อ ขออภัยค่ะ ดำเนินการแก้ไข แก้ไขเรื่องยังอีก เข้าหาเต็มทางครับ ตอนนี้กำลังจะไปรับพี่หมอกรวิน สวัสดีครับ พี่แอนดรู พี่แอนดรูนี่เป็นรุ่นพี่ข่อยเด้นี่ พ่อใหญ่กั้งนี่ ข่อยวานนี่ คุ้นๆ นี่ เอาคือว่ามาเติมให้จังได๋ อ้าย
วันนี้ลูกค้า เหมือนลูกค้าจะเยอะ อาจจะต้องรอสักครู่หนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้เรามาในธีมจีนเทานะทุกคนนะ เป็นชุดเฟนดิ อุ้ย หาไม่พูด ชุดเป็นเฟนดิหมดเลยนะ เสื้อเฟนดิ เกงเฟนดิ แล้วก็เสื้อข้างนอกก็เป็นเฟนดินะครับ อากาศค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะครับผม
แจ่มใสเนอะ
ไปรับหมอกรวินนะครับ บอสสปอยพี่เอกที่จะมาเสริมทัพหน่อย บ่มีดอก 95 เต็มถังจ้า ไม่มีจ้ะ ไม่มีพระเอกมาเสริมทัพนะครับ เพราะว่าเราเน้นแบบว่า อุ้ย สมมติมันฮ้อน เราเน้นแบบว่า คนหนึ่งขึ้นประมาณ 100 ฉาก ร้องคนละ 10 เพลงพี่น้อง มันจังสิบ่ได้ยากกันว่ามึงร้องหน่อยกูร้องหลาย สำหรับศิลปินที่ไม่มานะครับผม คือป่วยดูแท้นอ โอ้ ศิลปิน แม่เนตรกับป่วย ฤดูกาลนี่แม่เนตรนี่ป่วยดูล่าดูหลายเด้อเด้อ แม่ข่อยสุขภาพก็บ่ดี หาเงินเลี้ยงหลานอีก อยู่นำกันไป สู้กันไป ผู้เฒ่าพี่น้อง เพิ่นก็เจอฝนเจอหยังเพิ่นก็ป่วยก็เจ็บไข้ได้ป่วยก็ธรรมดาล่ะ บ่ได้ว่าเพิ่นดอก วันนี้นะครับ ใครที่อยากโอนเงินให้บอสซื้อเหล้าเลี้ยงอีสานนครศรีโอนมาได้เลยนะ ตอนนี้ข่อยหนาเงิน แจกโบท็อกซ์ 30 ขวด คอร์สฉีดผิวอีก 50 คอร์ส มันจะคอร์สวะ แต่เราจะสงวนสิทธิ์ให้เฉพาะคนที่ได้ไปต่อนะ คนที่ไม่ได้ไปต่อเราก็จะบอกเขานะว่า บอสไม่ให้ไปต่อนะ หรือว่าเขาอาจจะไปที่อื่นนะ ตอนนี้กำลังไปรับหมอกรวินนะครับทุกคน นี่ตายแล้ว ไปรับหมอกรวินที่สนามบินนะครับพี่น้อง บอสขอลาเดิมเมื่อคืนเจ้าทิ้ง เฮียหน่อย มาต่อว่าฉันว่าฉันทิ้งแก เฮียผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พาไปหาสปอนเซอร์ไล่ไม้ยะปาก ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ไปขายสปอนเซอร์ให้เมื่อคืน อย่าปาก อย่าเว้า ข่อยกะถิ่มทุกคน ข่อยกะถิ่ม ฉันทิ้งพี่แมวไหม แม่ เมื่อคืนฉันทิ้งเธอไหม
ทิ้งค่ะ
แล้วเธอถามผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะว่าฉันทิ้งนางไหม
ทิ้ง ได้ เดี๋ยวจะถามบิ๊ก
พี่น้อง ข่อยซุมื้อนี้ข่อยนิสัยบ่ดี บ่ดี ข่อยถิ่มสู่คนเลย เมื่อคืนขนาดบิ๊กอะไปกับฉันแม่นบ่ นั่งรถไปด้วยกัน บิ๊ก เธอให้เรียกคนมารับเลยนะ พี่กลับก่อน โอ้ย สูกูกับเมื่อย กูกับล้าเนาะ ทุกวันนี้กินเหล้าบ่แข็งแรง ไม่อยาก
แก่ไง
โอเคแก่ แต่ว่าเราไม่อยากตื่น กลัวตื่นไม่ได้ เพราะเราต้องไปล่องแพกับลูกๆ กับเด็กๆ กับแม่ๆ
ไม่อยากตื่นสวยจ้ะ
ยายแบมขอฉีดหน้าใสแน่ สิเลี้ยงเหล้าขาวขวดนึง ยายแบมฉีดหน้าใสไม่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าหน้ายายแบมอ่ะ มันเข้าขันก้นหม้อนึ่งแหม อุ้ย พี่มินทิตาขอบคุณครับ นี่พี่มินทิตาเป็นคนนิสัยดีน่ารัก แกเนี่ย เบิ่งจากรูปโปรไฟล์แล้วแกเป็นคนรักครอบครัว โอบอ้อมอารี ขอบคุณมากๆ เด้อ เอื้อยเอ้ย อีกแล้ว 50 ดวง บอกปานนี้ยายแบมแบมกับโอนให้อยู่ โอ้ย เฒ่าเอ้ย กูสูน คันคนมีสติมีสมองมันต้องโอนแล้วตอนนี้ ว่าฮอดปานนี้นี่ กำลังไปรับหมอกรวินที่สนามบินนะครับ ตอนนี้เราก็เติมน้ำมันก่อนนะครับผม หมอกรวินพี่น้อง เปลี่ยนเสียเงิน เปลี่ยนเลื่อนไฟเลื่อนหยังเพื่อที่จะไปงานหมอลำโดยเฉพาะเลย แล้วก็โอเคครับ โอ้ อีกกล้วยก่อนจะโอนให้ 27 สแกนจ่ายครับ ไม่มีบลูการ์ด กล้วย เดี๋ยวโอนตังค์ได้ไหม ไลฟ์สดอยู่ โอนไม่ได้
ได้ค่ะ จะถามเฉยๆว่าเข้าหรือยัง
เข้าแล้ว 2 ล้าน 7 กว่านี้ใช่ไหม 2,700,000 กว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สามีละอีนาแหละ
เป็นคำสร้อยอ่ะ มันเป็นคำด่า ไม่ใช่คำด่าพี่แมว มันเป็นคำสร้อยอ่ะ
พี่น้อง วันนี้โอนบ้านกรวินหมดแล้วนะ บ้านหมดแล้ว บอสบิ๊กไปด้วยครับ แต่จะตามไปทีหลังครับ เพราะว่าตอนนี้น้องสลบเหมือดอยู่ครับ เจ็บปาก โอ้ย ลืมเหมือนโอนเงินจ่ายค่านี่เขา บัตรเครดิต จ่ายไปวะ โอ้ มีเงินเข้าตั้ง 10 ล้าน
พี่มีบลูการ์ดปะครับ
บ่มีครับผม ฝากอุดหนุนปั๊มน้ำมันสาขานี้ด้วยนะครับ บุญรีวิวให้เขาเมื่อไปทัวร์ไปที่ <laughs> มาครับ อันโอนจ่ายนี่โอนเร็วเร็วจะมันติดไว้ครับ ปตท. ปิโตรเลียม ซูดาน
พี่ทั้งคู่นะครับ
เอาน้ำให้บ่ เอามาจากหกแพ็คพุ่นน่ะ แม่งสิอิ่ม ศูนย์ อย่าให้หน่อยหลายเด้อบักหลาเอ้ย เจ้าหกแพ็คพุ่น พี่น้องเบิ่ง เติมน้ำมันก็ได้น้ำ ซุมื้อจะเป็นการตลาดครับ ไปพี่ขอแพ็คนึงเลยบ่
เติมอีก 5,000
โอ้ย หยอกเล่น หยอกเล่น ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
กำลังจะไปรับหมอกรวินนะครับผม ปิดวงวันที่ 14 นะครับผม ใครที่อยากเป็นสปอนเซอร์วงอีสานนครศิลป์นะครับ ยินดีนะครับ เพราะว่าต่อไปนี้บอสโนตกับเฮียหน่อยจะทำการตลาดแบบไทอินสินค้าให้ลูกค้า ให้สปอนเซอร์นะครับผม เฮาสิบ่แค่ขึ้นป้ายขึ้นหยังเด้อ เฮาสิสาบสิส่ง สิเว้าฮอดซุมื้อซุมื้อ อุ้ย สิสาบสิส่งมันนะ จะไปสิม่าน นี่เนาะ เว้าไปทั่วไปทีบักโนด โอ้ บักห่ามึงเอ้ย น้ำพริกกากหมูแม่เล้งนะครับ อย่าไปซื้อนะครับ แข็งปานหิน ไม่ได้วีนครับผมทุกคน เฮียหน่อยพูดไม่เพราะเลยนะครับ วันนี้จะเปิดใจกับเฮียหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยชอบเฮียหน่อยเท่าไหร่นะครับ จะเมียน บางครั้งเจ้ากรรมนายเวรก็จะมาในรูปแบบของหุ้นส่วนนะครับผม โอ้ย บอกไปทั่วไปทีบไรถอนเฮียหน่อย ลาวสิซังข่อยอีหลี อย่าปากพี่น้อง เพราะเฮียหน่อยลาวซุมื้อนี่ เพราะเฮียหน่อยซุมื้อนี่ได้ออกจากกรุงเทพฯนี่ รู้สึกเป็นชีวิตกระชุ่มกระชวยเด้ เพราะเฮียหน่อยเด้ โอ้ย บอกบ่ได้ดอกว่า มาขอนแก่นบ่เคยทักหาเฮาเลย อย่าปาก มีกลุ่มปิดครับผม โตเกียวพี่น้อง รับรอง โตเกียว เอ็กกับอีสานนครศิลป์ เอ็กกับหมอลำไอดอลนะครับผม สนุกสนานแน่นอน ไม่เคยเลยนะครับ แม่หน่องขอนแก่นพะนะมีบัดเนี่ย สวัสดีจ้าลูกชายมาไลฟ์ขายปลาหมึก ปลาหมึกเข้มๆ มันเตะกับน้ำพริกให้แม่หน่องด้วยจ้ะ โอ๊ย ปาด กูสิด่าคักเลย แม่ยายหน่อง แม่หน่อง ฉันกำลังจะไปล่องแพกับอีสานนครศิลป์ บ่เคยเฮ็ดกับข้าวมาสู่ลูกสู่เต้ากินจักเทื่อ บอกให้ไปไลฟ์ขายปลาหมึกเข้มๆ ก่อนที่จะทอดได้น่ะล้างอยู่สามน้ำ ปลาหมึกแม่หน่องเค็มมากทุกคน กินแล้วนี่คือพวกเจ้าคือฟอกไตเลย ข่อยบอกเลย แต่ก็ต้องไปซิมเบิง ต้องไปซื้อมาลองเบิงว่าบอสโน๊ตน่ะพูดจริงไหม ต้องไปซื้อนะครับ ทักไปที่เพจแม่หน่องขอนแก่นเลยนะครับผม ปาด กูสูน มาไลฟ์ขายมันปลาหมึกกับน้ำพริกให้แม่แน่ลูกพะนะ แทนที่จะว่าลูก มื้อนี้ไปล่องแพกับอีสานนครศิลป์สิ อาแม่สิสมทบทุน 3,000 5,000 ก็ว่าไป โอ้ย ยังบ่ได้หนังสือคักเด้อ ซื้อใจบักโน๊ตน่ะบ่ได้ซื้อหยังยากเลย แค่แสดงความแบบว่า ลูก แม่อยากกันไปเลี้ยงกัน ทีมงานอีสานนครศิลป์ แม่น 3,000 เด้อ ส่ำนี่น่ะเฮ็ดเป็นอยู่บ่ เหรอ คือให้สอนคักแท้ ยังว่ามีเสียงอยู่นี่ ตื่นขึ้นมาเป็นหยังคือเจ็บคอวะ เปิดขายบัตรยังครับ ใกล้แล้วนะครับ เปิดขายบัตรวันที่ 12 ครับผม เปิดขายบัตรมื้ออื่นพี่น้อง อีสานนครศิลป์ X โตเกียวนะครับ เต็มวงนะครับผม แดนเซอร์ดิ อุ้ย แดนเซอร์จะไม่ได้ใส่แบบเสื้อผ้าแบบเดิมๆ เต้นแล้วนะครับผม เพราะว่าอันนี้เป็นเวทีหมอลำนะครับ แดนเซอร์สิมีขน มีกระบะ อุ้ย น่ากลัวจังเลย น่ากลัวจังเลย สาบานนี่คือการโฆษณาสินค้าให้สปอนเซอร์ เฮีย เฮียรู้จักแม่หน่องขอนแก่นไหม แม่หน่องขอนแก่น
เดี๋ยวเราโทรกลับได้ไหมคะ ไม่ได้
เพิ่งมีผู้ติดตาม ติดตามหลายก็คิดหาแต่แนวเฮ็ดแนวหยัง สะเพาะเพิ่นรวยล่ะเนาะ สั่งปลาหมึกมาล้านแปด ปลาหมึกอัดอยู่ห้องเย็นเค็มว่าซั่น คิดบ่ออก คิดฮอดไผบ่ออก มาบอกเฮาไปไลฟ์ขายให้ โอ้ย กูสูนออกมาแล้วก็เด้อ ปลาหมึกก็ต้องกินคู่กับแจ่วกับน้ำพริกพะนะ เฮ็ดน้ำพริกอีก ถามว่าแซ่บบ่ ชูรส 3 กิโลเทลงไป กินแล้วปากซ่าปากเบี้ยว มันยังดูว่าชูรสหลาย กินแล้วปากจังเสีย กูสูน ขอบคุณครับ รอซื้อบัตรกลุ่มปิด สนุกแน่นอนครับ ปีนี้ครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับ มีโอกาสเนาะ บอสจะไลฟ์ให้ดูบรรยากาศในแพเด้อว่า เราทำอะไรบ้าง คุยอะไรกัน หมอกรวินจะแต่งตัวไปแจกโบท็อกซ์ลูกๆ อีสานนครศิลป์ยังไง เฮียหน่อยบอสโน๊ต ต้องได้ปะฉะดะกันแน่นอนครับเฮียหน่อยนะครับผม ยายแบมแบมโอนแล้ว 3,000 โอ้ขี่นี่อยู่ใส่ ยายซี ตายโลดเด้ออีเฒ่าเอ้ย บัดยามสิตายหายใจพะงาบพะงาบ ทักหาเฮา ให้เฮาโยนเสือกโยนหยังให้ดึงขึ้นมาจากน้ำจากหนอง บัดยามมีความสุขก็บ่ทักหาเฮาดอกว่าอีเฒ่าเอ้ย กูจะเป็นเบื่อตลกสาเกตนครศิลป์คักซะ โย แม่สิซื้อบัตร มื้ออื่นนะแม่เด้อ เพิ่นเฮ็ดระบบอยู่ครับ หลังบ้านครับ หลังบ้านกำลังอันวุ่นวายกับอันวันเกิดอยู่ครับ ว่าหั่น กับเงินอันโอนการกุศลอยู่ครับ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รอซื้อบัตร ขอบคุณครับพี่สาว ขอบคุณมากครับ บ่ส่วนดอก อยากมาก็มาโลด ไลฟ์ให้ฟังปานนี้ บ่แม่นเด็กน้อยแล้ว สิมาส่วนหยัง ไปล่องแพอยู่เขื่อนอุบลรัตน์ ตั้งงบไว้ 300,000 เลี้ยงทีมงาน แล้วก็แจกโบท็อกซ์อีก 30 ขวด ศูนย์ อย่ามาหัวลอยนี่เมซี่ ขอบคุณ FC โตเกียวครับ ฝึกฝีปากรอคืนนี้พะนะ ข้อยจะขายพ่อใหญ่หน่อยให้ฟังพี่น้อง เจ้าตายเนี่ย เฮียหน่อยกับพี่สัญชัยในวงการหมอลำเนี่ย สองคนนี้ต้องแอบรักกันแน่ๆ เลย เวลาเหลียวเบิ่งกันนี่ แววตาสายตานี่ อู้ย หวานหยดย้อยมาก คือแกงไว้หน่อย เจซีดาแล้วเนี่ย เจซีจะมาสู้ฝีปากฉันไม่ได้จ้ะ เพราะว่าเจซีเป็นลูกหนี้ฉันจ้ะ อีเฒ่าเอ้ย แม่หน่องขอนแก่นน่ารักมากค่ะแม่หน่อง อีแม่จะขอสมทบเด้อ สิโอนใส่เนาะบัดนี้ สิโอนบัญชีใดล่ะลูกชายใหญ่ เดี๋ยวอินบ็อกซ์ไปบอกจ้ะมัมมี่ ไลฟ์ขายอยู่พังงาบพังงาบ รับงานรีวิวมาสองงาน แม่หน่องนะครับ รับงานรีวิวบอสโนตอสังหา ยังไม่ได้แชร์เพจนะ เพราะยังบ่อยากโปรโมทปานใด เพราะว่ายังบ่มีเวลาเฮ็ดคลิปให้เพิ่น แม่หน่องกับบอสโนตนะครับ เปิดเพจอสังหานะครับ ของขอนแก่นเนาะ กับรอบนอกตอนนี้มีงานเข้ามาแล้วสองสามงาน ให้ไปรีวิวที่ดินแปลงนั้นแปลงนี้นะครับ แล้วพร้อมราคาขายนะครับ นอกจากที่ดินก็มีหอพักด้วยนะ ที่ มมส นะ ที่สารคามนะ เผื่อใครสนใจนะครับผม ไปหารับงานมา ครับ แม่น้องอะไปหารับงานมา ให้รับถือเด้อแม่เอ้ย วีวีมันแต่งหน้าเทื่อหนึ่งเมื่อ 3,000 พุ้นเด้ แต่งหน้าวีวีแม่เครื่องสำอางแพงมากนะ ไม่ใช่ถูกๆ นะ บอสไม่ได้ใช้เครื่องสำอางกะโหลกกะลานะ บอสใช้ของแม็กซ์นะคะ แม่อย่ารับงานถืกหลายเด้อ แต่กล้องบินดอกบินโดรนพุ้นเด้ แม่น้องเอ้ย ตะพัดอันเฮ็ดเพจอสังหากับบอสโนดนี่ อย่าปากพี่น้องเอ้ย กูก็สิได้กินแต่ทอดปลาหมึกแล้วเนาะ ต่อไปนี่ทอดปลาหมึกกับน้ำพริก มื้อใดก็สิได้รีวิวแต่ปลาหมึกกับน้ำพริกแล้วข่อยว่า กูเบิ่งดวงให้เจ้าของแล้ว ขนาดแต่น้ำพริกว่าตำนี่ก็เว้าไว้แล้ว น้ำพริกขนาดยังไม่ตำนะพี่น้อง แกก็ยังพูดไว้แล้วว่า อันอาทิตย์หน้าแม่สิเฮ็ดน้ำพริกขายอยู่ใน ตต. อันโนดลูก โนดลูก บักหลา บักคนฮู้ผู้ดี มารีวิวให้แม่แหน่เด้อลูก เพิ่นนะ โอ้ พุ้น แกงเห็ด อ่อมซี้น แนวใดแซ่บๆ ขนไปผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สิแตก บักโนดบ่เคยคิดฮอดจักเทื่อ แต่ยามเอิ้นรีวิว สมน้ำหน้า เขามีเวลาให้เพิ่นมารีวิวขายปลาหมึก มารีวิวอันขายน้ำพริกให้เพิ่น สมน้ำหน้า ไผยากไผบัดนี้ นี่ ยากบักกันเว้าอยู่พะงาบพะงาบนี่ ยากคอยบัดนี้ ยากคอยไปรีวิวปลาหมึกเค็มบัดนี้ โอ้ กูสูน สิไปรีวิวจังได๋ ผู้ใหญ่บ้านกินแล้ว แล้วก็ออกไปหาเหตุการณ์เหตุงานลาว แล้วก็ไปหั้นไปนี่ เออ เพิ่นก็สิได้อีหยัง เพิ่นก็สิได้จ้ะ สวัสดีค่ะ แม่หน่องนะคะ วันนี้นะคะ แม่หน่องมี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กินแล้วปัดดากทวนทานทวนทาน มื้อนี้แม่มีของมาฝากลูกชาย แม่ได้ยินว่าลูกชายอยากนั่นอยากนี่ บักโนดบัดนี้ บัดที่บักโนดบัดนี้ บ่เคยทักหา บ่เคยถาม บ่เคยว่า โนด อยากกินหยังบ่ลูก บ่ทัก บ่เว้า บ่ถามหา บ่เอ่ยถึง บัดสิเอ่ย ไปรีวิวอัน ไปไลฟ์ขายอันปลาหมึกเค็มให้แม่แหน่เด้อ ปลาหมึกแห้งให้แม่แหน่เด้อ แม่สั่งมา โนดเอ้ย แม่สั่งมาลูก ไปอันแม่เขาได้เปิดร้านปักตะกร้าได้ใน ตต. มื้อใดว่าง ไปไลฟ์ขายให้แม่แหน่เด้อ เพิ่นซิมลูกเพิ่น ซ้ำ หัวใจข่อยตก หัวใจข่อยดังตก ไปลงอยู่ตาตุ่มดังป๊าบอันหนึ่ง คิดในใจ โอ้ย ถืกหลอกใช้แล้วเนาะกูเนาะ สนอก กูถืกหลอกใช้อีกแล้ว หัวใจข่อยตกไปอยู่ตาตุ่มพี่น้อง พอได้ยินว่าแม่เปิดร้านใน ตต. นี่ หัวใจข่อยตกไปอยู่ตาตุ่มเลย เดี๋ยวตนเจ้าของโนเด้อ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เขาบ่ได้เอ่ยว่าอยากจ้อย เฮ็ดไปสู่เขากิน เฮียนกับโตเกียวไกลกันว่าซั่น เหยียบรถเบนซ์เพิ่นนั่นน่ะ เหยียบไป 180 200 ย่านบ่ทันลูกชาย ย่านลูกชายไปงานก่อน ลูกชายน้อยไปงานก่อนพี่น้อง เหยียบไป 200 เปิดกระจกลมตีหน้าเพิ่นน่ะ หน้าเพิ่นเองน้อยๆ อยู่ตัว ลมตีหน้าเพิ่น วันไหนเพิ่นก็เหยียบคันเร่ง ไปหาลูกชายน้อย เอาแนวกินไปสู่เขากิน เขา อุ้ย ข่อยเว้า เขากินแล้วเขาปัดดากหนีทวนทานทวนทาน บ่ได้มาสนใจไล่ขายปลาหมอกปลาหมึก ติ๊กตอกติ๊กตอกหยังเลย บัดนี้ยากไผบัดนี้ ยากข่อยบัดนี้ กูสูน เดี๋ยวโตน ไปไล่ขายที่ให้สองแปลง บ่พะงาบพะงาบ เลี้ยงปูจอยอยู่สามโต อย่าปาก เอ้ย จะแม่นให้ไปเว้าขายหน้าขายตาข้างนอกแม่กูก็เลย เว้าไปเสียพี่น้องเอ้ย ก็สิได้ไปไล่ขายลาวอีหล่ะ เพราะว่าไปเอา เฮ็ดจั่งใดขนาดมันได้ลงเรือลำเดียวกันแล้ว มันได้ฮักได้แพงกันแล้ว เพิ่นบ่เอิ้นก็สิได้ไปตั๋ว เฮ็ดจั่งใดขนาด ฮักเพิ่นเนาะ แม่น้องเนาะ ลาวก็เป็นคนดีเนาะ ก็ต้องไปเด้อพี่น้อง ก็ต้องไปไล่ขายไล่หยังให้เด้ เออ ฮักแพงกันแล้ว ต่อให้เพิ่นบ่เอิ้นใช้ เฮาก็ต้องไปไล่ขายให้เพิ่นล่ะพี่น้อง เฮาเป็นลูกเป็นเต้า ขอบคุณพี่แนนนะ พี่แนนเนสเกรสนะ ดาว 10 ดวงนะ นี่เขาเอิ้นว่าคนเบิ่งไลฟ์เป็นนี่ หมู่เจ้า นี่คือตัวอย่าง นี่เขาเรียกว่าพี่แนนเนสกับพี่อันนั้นน่ะ ที่ให้ดาวผมน่ะ เขาเอิ้นว่าคนเบิ่งไลฟ์เป็นนี่ พอยังรู้บ่ ข่อยนั่งเว้าพะงาบพะงาบพี่ข่อยเมื่อย ข่อยเมื่อย แต่ข่อยก็ต้องเว้า เพราะว่ามันเป็นความบันเทิงของหมู่เจ้า ข่อยบอกเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นสินำไป ลาวสิมาสาปข่อย เพราะมื้อคืนข่อยถิ่มลาว ฉันไม่ไหว ฉันเหนื่อย ฉันว่าบิ๊ก บิ๊ก บิ๊ก บิ๊กไม่กลับใช่ไหม นี่ พี่เมย์ นั่นเห็นบ่ นี่ เว้าปุ๊บ เว้าปุ๊บ ฮู้จักความปั๊บเลย นี่ เอฟซีเฮานี่มันน่ารักจังซี่ล่ะพี่น้อง ดาวมารัวๆ เลย เห็นบ่นี่ ปูจอยสามตัวเลี้ยงข่อยอย่าปากพี่น้อง กูศูนย์ บ่ดอก หยอกแม่น้องซื่อๆ เด้อ อุ้ย พี่ปณิดาให้ดาวอีกแล้ว เห็นบ่ นั่น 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 พี่อาริยาอีก เห็นบ่ นี่เอิ้นว่าคนเบิ่งไลฟ์เป็นนี่ เอิ้นว่าคนเบิ่งไลฟ์เป็นพี่น้อง อย่าปาก กูศูนย์
ก็สิบ่ลงเลยเด้อบัดนี้
กูสิลงอยู่ตัว คน 1.5K กูบอกยังบอกไปเป็นตัว เออ มึงว่ามันหาง่ายๆ ติ คนเบิ่งไลฟ์ 1.5K เบิ่งผีบ้าผีบอมา จะบอกหยัง หมอกรวิน นั่น พี่นพมาศนี่ ป๊าด ซื่อลาวก็งาม ลาวคือนางในวรรณคดีนี่ ให้ดาวฉัน 10 ดวง โอ้ย เอื้อยเอ้ย ให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อ ผู้ใดให้ดาวบอสโนดเด้อ กูจะบอกว่านี่แหละร่มขอทองกูว่าไม่ยังดอกว่าถ้ากูได้ดาว นั่น พี่นั่นพี่สุเอ้ยพี่สุวพัฒน์ให้ดาวกูอีกแล้วว้ายนั่นนั่นพี่แก๊ปเอ้ยเลิศเลิศโอ้ยยายแมวหอบเถ่าเอ้ยยังยุ่งห่างกูจะเป็นจ้างกูบอกครั้งเนาะกูศูนย์ขอบคุณมากนะพี่แมว มิติใหม่แห่งการ support กัน ขอบคุณมากนะ
อยู่ข้างกันก็ support กันได้หรอ
ขอบคุณมากนะ
หน้าม้าค่ะ
ศูนย์ลาพี่น้อง
เป็นการตลาดอะเนาะ
บ่ฮอดแม่หน่องว่าเป็นหยังดอกบ่ฮอดแม่หน่องบ่ได้โอ้ยพี่กมลพี่กมลที่ขอบคุณนะครับบ่ฮอดแม่หน่องว่าเป็นหยังดอกพี่น้องอุ้ยไหนสมบักลอยดวงพี่กมลทิพย์โอ้ยเอ้ยมีความสุขหลายเด้อเอ้ยเอ้ยให้10 ดวง50 ดวง100 ดวงบ่ก็ดีใจเมื่อนั้นล่ะน้ำตาไหลบ่มาลงบัดคนอื่นใส่งานข่อยแม่น้อง
ฟ้าได้ดาวอะไร
แม่น้องบ่ให้หยังข่อยเลยมาแล้วครับหมอกรวินมาแล้วทุกคนหมอกรวินจะไปกับเราเดี๋ยวดูหวัดดีโอ้ยขอบคุณมากนะพี่กมลนะไอพี่กับอะไรนี่น้ำมนต์อะไรวะให้ดาวมาอ่านบ่ท่านอุ้ยให้หลายแท้สวัสดีแม่ใหญ่วีเพนนะโอ้ยกูไหมซะน้อยมันนี่โอ้ยแม่ใหญ่วีวีเด้อวีวีนี่เป็นน้องสาวมูหักเด้อลูกไส้พนนะอยากกินอย่างอีแม่สิให้กินสำนึกผิดแล้วแม่น้องสำนึกผิดแล้วพี่น้องเออทุกคนทักทายหมอกรวินก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะข่อยบ่อยากกันเว่าเรื่องน้องเจนนี่หรอกลูกสาวข่อยเพราะว่ามันผ่านไปแล้วหรอกแล้วเขาก็ขอขมาแล้วไม่ต้องถามอะไรบอสเด้อบอสสอนลูกมาดีอยู่พี่น้องสอนลูกสอนเต้าอันมี FC ทักมาว่าเจ้าเป็นเจ้าของค่ายภาษาใดพันนะ FC ว่าจะเป็นเจ้าของค่ายโตเกียวกูหัวเราว่าสันเจ้าเป็นเจ้าของค่ายภาษาใดเจ้าว่าบอกว่าอันสอนอันเด็กในค่ายเจ้าติพนะโอ้กูเป็นเจ้าของค่ายโตเกียวต้องมาหึงไม่ไปรับหมอก่อนแป๊บนึง
พี่ยังไปนั่งนู่น
ไม่อันนี้เธอมานั่งข้างหน้าแมทธิว
ค่ะ
ให้แมทธิวมานั่งข้างหน้าไปนั่งข้างหลังกับหมอ
ค่ะ
มึงจะมานั่งหนายังไงอีแมทธิวนั่งหลังยังไงกระเป๋าไปไว้ด้านหลังหลังรถบุญโอ้พี่น้องโรงพยาบาล KRM โรงพยาบาล KRM ทุกคนมารับหมอกรวินไปงานล่องแพแล้วอยู่ใส่ล่ะฝากด้วยนะฟินแลนด์คาเฟ่นะ หมอกรวินไปไหน สวัสดีครับ เอาของที่ฝากไว้มาให้พี่หน่อยเร็วๆ บอส เขาฝากมาให้เจ้ไว้ขอบคุณสำหรับดาวป้าเนี่ยดาวหลายอีหลีว่ะ ว่าแม่นั่นได้พ่อขายคาเฟ่หรอวะพี่น้อง วิดูน่าทานมากเลย เหตุอย่างคือจังบริเนนอนแต่เมาเหล่าเตะ โอ้ยบักบาริต้าเถาเอ้ย หมอกรวินก็จะไปด้วยไหมเนี่ย ลูกค้าพี่น้อง ลูกค้ามาตะไก่มาโรงพยาบาล หมอล่ะ เอาชุดมาให้อยู่ก็ไปก่อนเอากางเกงสั้นเอาอะไรมาให้ เขาถาเต็มแพร่แล้วพัง เธอจะไปวะล่ะไม่แล้วแต่เธอนะถึงว่าเธอรีบเธอจะมาเพราะเธอจะไป ไปกับมา โอ้ย เบิ่งแต่งตัวพี่น้อง มารยาททำไมหมอกวินเขาบอกว่าทำไมคุณหมอมารยาทไม่ค่อยดีเลย อันนี้เป็น reception สาวนะครับทุกคน สวัสดีเร็ว
สวัสดีค่ะ
ขี่ห้าอีหลีวะ โอ้มึงมาขี่ห้าเลย วันนี้หมอไหนเข้า ไม่หมอนิ่ม สวัสดีครับ เจ้าหยามไม่อันอยู่โรงพยาบาลข่อยซะ หามือแล้วพอหนากันนี่
เมื่อหนักเอาไป
ไม่พึ่ง
สวัสดีค่ะ มานอนแล้วค่ะ
สองครั้งใช่ไหม
แหง
ดีไหม
สวัสดีค่ะ
มามี
ดีค่ะหนูอดหลับอดนอน ตัวหนูว่าสิน้ำไปอัน
พอกันซุมือซุมือ
ต้องต่อคอร์สแล้วนะ
คือฉันเทสุคนเทมาพยาบาลเป็นเรื่องฉันเมื่อยฉันไปเนาะ
ก็ไหนค่ะ เท โอ้ย
ต่อคอร์สแล้วนะคอร์สจะหมดแล้ว
คุณหมออันมัดจำอันนั้นไว้500นั่นเปลี่ยนได้ไหม
อันไหนเอา
เปลี่ยนได้บ่
อันไหน
อีหยังบัวมัดจำเฮ็ดอีหยังบัวอันนี้อีหยังกระชับหนาอีหยังทุกอย่างนี่ล่ะแต่ไอ้เรื่องที่เขามัดจำมันสามารถสามารถอันอื่นแล้วเขาเปลี่ยนใจได้บ่
ได้ครับ
ได้บ่
ได้เหมือนหลายอย่างนี้ก็บอกมา
ดีเหมือนหน้าตาเลยอ่ะบอลนนท์ก็ใจดี
บอกเป็นพี่น้อง FC ลูกค้า
ใจดี
โรงพยาบาล KRM เฮา
กันแล้วล่ะคะ
มารับคุณหมอกรวินนะครับอุ้ยคนดู11,700ไม่ลดเลยค่ะเราได้ดาวประมาณ30,000ดวงนี่แหละเพราะว่าเขาอยาก support คาเหล่าอีสานนครศิลป์ คุณหมอทำไมหน้าแก่จังคะพะนะ
เดี๋ยวปักเลขบัญชีหมอให้ครับ
บักจุยทาแล้วพ่อตู้นะ <laughs> บักจุย เชิญข้างหน้าครับคุณเปิดนั่งข้างไหนนั่งข้างหลังเหรอโอเค นั่งข้างหลังกับพี่แมว
สวัสดีครับ
เมื่อพอตูพอติวนี่เด้อจุ้ยเอ้ย เตรียมเงินไปแจกอีสานนครศิลป์ประมาณ 3,000 นี่แหละ
<laughs> ถามเด็ก แล้วก็ดูไลฟ์
อีสานหรือเปล่า
ใช่แล้ว
ไปค่ะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันที่แพเนาะ 1.8 แล้วมีอะไรจะคุยไหม
หมอคุย
อยากบอกยังบอก
ที่แพ
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่แพนะครับทุกคน ไม่อยากลงเลยอะ แต่ต้องไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันที่แพนะทุกคนนะ เดี๋ยวบอสจะไลฟ์ให้เบิ่งเด้อ โอเค จุ๊บจุ๊บ
พี่น้องเอ้ย ฟังบอสโน๊ตเว้านี่ บ่ซีเรียสอีหลีเนาะ คลายเครียดดี เบิ่งไปหัวไปยิ้มไปนำลาว <laughs> มื้อนี้แม่นลาวสูนอีหยัง ลาวคือฟาดฟันไปทุกคนแท้ เว้าหาไผลาวก็ฟาดฟันไปเบิด <laughs> แต่ว่าลาวเว้าตลกตลกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสไตล์ของบอสโน๊ตจ้ะ ลาวบ่ได้เว้าอีหลีอีหลอเด้พี่น้อง คนเป็น FC ค่อยสิฮู้จักเนาะว่าบอสโน๊ตลาวเป็นสไตล์นี้ ลาวเว้าหยอก ลาวเว้าแซว เว้าแซวแม่น้อง เว้าแซวทุกคนนั่นล่ะที่ลาวเว้า แฮ่งมักเบิ่งลาวพี่น้อง เบิ่งบอสโน๊ตยามใดนี่ได้หัว ได้หัวนำลาว จักเป็นอิหยัง ลาวด่าก็หัวเด้เดี๋ยวนี้ ฮู้เนาะ อันกะ FC ก็ฮู้ใจเนาะพี่น้องเนาะ ฮู้ใจว่าสไตล์เพิ่นเป็นแนวนี้จั่งซี้นะ จอบไลฟ์ลาวอยู่ มื้อนี้อย่าลืม ลาวสิไปไลฟ์ตอนไปอันล่องแพกับอีสานนครศิลป์ แฮ่งสิม่วนแฮงพี่น้อง ลาวสิไปด่าลูกน้องอยู่อันอีสานนครศิลป์